ร้านเนื้อตุ๋นเฮ้งชุนเสงอร่อยแล้วก็ราคาเราไม่แพงรสชาติมันจะเสมอต้นเสมอปลายของไม่มีหมดจะหมดก็แค่บางอย่างหนูเพราะเราจะต้มไว้ตลอดเวลาเลยโอ้เนื้อแล้วถ้ารวมขายรอบเย็นด้วยเนาะก็ร่วมร่วมร้อยโล จุดเด่นของหม้อไฟที่ร้านก็คือการใส่ถ่านเวลาเป่าถ่านแล้วมันจะเดือดอยู่ตลอดเวลาอย่างสมมติของสดเนี้ยคนไม่อยากใส่หม้อเลยมันจะแข็งบางคนก็มาเอาสดๆมาเลยแล้วก็มาลวกแป๊บหนึ่งก็ทานได้เลย สวัสดีค่ะดิฉันนางประยูนหวังสิริสมบูรณ์ค่ะเป็นเจ้าของร้านเนื้อตุ๋นเฮ้งชุนเสงค่ะ ตอนนู้นก็ทำงานเย็บเสื้อผ้าช่างตัดเย็บก็มาแต่งงานกับเฮียแต่งงานกับเฮียแล้วบ้านเฮียเขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ก่อนก็เลยมาสานต่อถ้าเฉพาะตรงนี้สามสิบสามปีแล้วแล้วก่อนหน้านี้ก็รวมแล้วก็ประมาณเจ็ดสิบปีก็ถ้ากับรุ่นสองถ้าของลูกชายกับลูกสะใภ้ก็รุ่นสามเรายังช่วยช่วยอยู่ช่วยบริหารอยู่ ไม่ <laughs> นับชามเลย <laughs> คือแต่ก่อนนี้คนไม่ค่อยทานเนื้อกันคนทานเนื้อน้อยนะแต่ก่อนนะพูดถึงนะขายมามาขายแรกๆก็ไม่มีลูกน้องขายอยู่กับป้าสองคนโอ้โหใช้เวลาก็หนูก็นับแล้วกันก็ <laughs> สามสิบกว่าปีก็ค่อยๆกระเถิบกระเถิบมาเหมือนทำแบบมาตรฐานอะ คืออันนี้มันเป็นอาชีพที่มันเป็นเจ้านายตัวเองต้องขยันขยันมากแล้วก็ได้มากเดี๋ยวนี้มันมีโซเชียลเนาะคนมากินก็จะต่อต่อต่อแล้วตอนนี้ต่างชาติจะเยอะมากต่างชาติเขาจีนญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงอะไรพวกนี้เขาเขาจะบอกเหมือนบอกต่ออร่อยก็ต่อถ่ายแล้วก็ต่อต่อต่อกัน หม้อไฟมันเป็นหม้อไฟเพราะที่ร้านหม้อไฟเราใช้ถ่านไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์ใช้ถ่านหนูไม่ทานเครื่องในก็มีเนื้อสดเนื้อเปื่อยลูกชิ้นแต่ถ้าหนูทานเครื่องในก็ตับไส้ม้ามอะไรพวกกระเพาะเอ็นผ้าคีริ้วอะไรพวกนี้จะได้ใส่หมดเลยมันก็จะออกไม่จีนเกินไปไม่ไทยเกินไปเพราะว่าเราใช้เครื่องยาจีนกับของไทยก็มีลวกแห้งลวกแห้งเป็นจานๆถ้าสั่งหม้อไฟปุ๊บก็จะมีมีพวกแห้งละเป็นจานๆ
ลวกแห้งเนี่ยเป็นชิ้นส่วนไหนบ้างครับ
เอ็นเนื้อน่องลายเอ็นเราก็จะตุ๋นแบบดึงๆแล้วที่ร้านมันเนี่ยมันจะไม่คาวเนื้อน่องลายบางคนก็ให้ลวกสะดุ้งบางคนก็มาเอาสดๆมาเลยแล้วก็มาลวกแป๊บหนึ่งก็ทานได้เลยมันจะไม่เหนียวมันจะนุ่มมันจะกรอบส่วนมากเขาจะเรียกเนื้อเนื้อกรอบอย่างตอนนี้ชามก็หกสิบบาทธรรมดานะพิเศษก็มีแปดสิบร้อยหนึ่งถ้าอย่างหม้อไฟก็สองร้อย เขาก็บอกว่ารสชาติมันจะเสมอต้นเสมอปลายถึงเป็นเป็นลูกค้าที่เหนียวแน่นบางคนก็เกษียณแล้วก็ยังมาทานวันเสาร์อาทิตย์อ่ะคนมันจะแน่นกว่าวันธรรมดาแต่ว่าถ้าวันธรรมดาแล้วก็เนี่ยปรับปลายอย่างเงี้ยแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ถ้าหนูมาเวลานี้หนูก็ไม่ได้นั่งตรงนี้ละลูกค้าก็เนี่ยต่างชาติจะมายืนเต็มไปหมด ร้านเนื้อตุ๋นเฮงชุนเสงค่ะ ตรงข้ามสนามการฟุตบอลท่าเรือนะคะ ปักหมุดมาได้เลยค่ะ วันธรรมดาประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบ ถึง สองทุ่ม หยุดจันทร์เว้นจันทร์ แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเปิดถึงแค่สี่โมงเย็น โทรมาจองล่วงหน้า เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ เก้า สอง สาม สอง เก้า ค่ะ